ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต ลูกห่านน้อยนะครับก็คือตอนนี้ครับลูกห่านน้อยเขาออกมาแล้วนะครับผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ผม ผมให้อาหารเขาไปก็ยังยังไม่เห็นเขาออกมานะครับนี่ครับกระต่ายครับกระต่ายครับ นี่ครับสองตัวเลยครับ แอบอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็วิ่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมผมมีสวิงแล้วครับเดี๋ยวผมจะจับเขาเข้าเข้าอันนี้ครับ เข้าไปในในคอกกระต่ายนะครับตอนนี้ เขาอยู่ตรงเนี้ยประมาณห้าหกวันแล้วนะครับอยู่กับไก่นะครับ <laughs> อยู่ นี่ครับ วิ่งเล่นอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรแต่ก็มีน้ำกินนะครับแล้วก็มีอาหารไก่ แต่เขาออกไปข้างหลังครับไปกินหญ้าข้างหลังนะครับมีหญ้าข้างหลังอยู่ ข้างในนี่มีไข่ด้วยครับเนี่ยครับโอ้ยังไม่ได้เก็บนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูลูกห่านน้อยกันนี้เราจะมาดูลูกห่านนะครับ ตอนนี้ลูกเป็ดบาร์บารี่ของเราเหลือสองตัวนะครับเพราะว่าเราแบ่งให้ป้าเขาไปเลี้ยงแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหกระเบื้องตก แล้วก็มีที่กกอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ ที่กกอยู่ลูกห่านอยู่นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับ ไอ้ตรงนี้เป็นห่านเทานะครับห่านเทาแล้วก็มีห่าน เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยครับมัน เอ้ยออกมา เนี่ยครับลูกห่านอยู่ในเนี่ยเต็มเลยครับ เฮ้ยมันโซ่ของเราเอ้ย นี่ครับมาอัปเดตลูกห่านตอนนี้ออกสองตัวครับตรงนั้นนี่น่าจะประมาณห้าตัวนะครับโอ้โหเสียงดังมากเลย นี่ครับอยู่ในนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอา โหเขาห่วงมากเลยนะครับ น่าจะ น่าจะสามสี่ตัวครับอยู่ข้างในตรงนี้ครับวงครับอยู่ตรงนี้ รู้สึก นี่ครับนี่ก็ลูกห่านเทานะครับ นี่ครับลูกห่านน้อยนะครับ ก็ตอนนี้ออกห้าตัวนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าคืนนี้จะออกอีกนะครับอย่างตัวนี้ขนยังไม่แห้งเลยนะครับ ก็ไอตัวเนี้ยเป็นสีเทานะครับห่านเทาถ้าห่านขาวจะเป็นแบบนี้นะครับเราจะแยกออกอย่างชัดเจนนะครับถ้าเขาเกิดมาตัวเล็กๆนี่สามารถแยกได้เลยนะครับว่า ห่านเทาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับห่านขาวเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเป็ดบาร์บารี่นะครับฝั่งนี้เป็นของเป็ดบาร์บารี่นะครับอีกฝั่งนึงเป็นของห่านนะครับที่เรา เราก็ไม่ได้แยกนะครับแต่ว่าห่านเขาจะเขาจะไปไข่อีกฝั่งนึงนะครับเนี่ยเป็ดบาร์บารี่นี่ก็ไม่ต่ำกว่าสิบฟองนะครับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกสามฟองนะครับมันจะมีแม่เป็ดอยู่นะครับออกไปกินอาหารนะครับเดี๋ยวเข้ามานะครับ เนี่ยแล้วไอ้พวกนี้ก็ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเองนะครับ นี่ครับเป็นห่านขาวสองตัวนะครับห่านสีเทาสามตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเฮ้ยมันออกไปนอกแล้ว ออกไปนอกนะครับ เนี่ยเขาก็ช่วยกันเลี้ยงนะครับ ช่วยกันป้องกันนะครับ ผมยื่นมือเข้าไปนี่เขาเขาจิกมือผมเลยนะครับ คอกนี้กำลังแตกนะครับ แล้วก็ในนี่กำลังแตกคาดว่าคืนนี้ครับ คืนนี้ก็จะน่าจะออกมาอีกนะครับ แต่ต้องต้องรอลุ้นอีกทีนึงครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันออกมาแล้วแล้วเพื่อนมันยังไม่ออกนะครับ แต่ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะออกอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกแล้วนะครับสักสองสามวันเนี่ยครับ ถ้าสองสามวันนี้ไม่ออกก็คือ ไข่น่าจะเสียหรือว่าตายโคมนะครับ อันนี้คือเป็นการฟักแบบธรรมชาตินะครับ ก็ผมเคยเอาเข้าตู้ฟักแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับเขาเอามาให้ผมฝากฟักนะครับ มันเปอร์เซ็นต์การออกไม่ไม่ดีเลยครับ ไม่ดีคือ สักสิบเปอร์เซ็นต์จะออกร้อยเปอร์เซ็นต์จะออกสักสิบเปอร์เซ็นต์สิบฟองจะออกแค่ฟองเดียวนะครับ ถ้าผมฟักตู้ที่ผมฟักนะครับ คือการฟักตู้มันต้องเอาออกมาจุ่มน้ำแล้วก็พลิกกลับไข่เข้าไปนะครับ ก็คือ ต้องต้องใช้ความชื้นเยอะนะครับ แต่ของผมอะเข้าตู้ไม่ค่อยออกนะครับ ผมชอบ ให้แม่เขาฟักมากกว่าเข้าตู้นะครับ ถ้าแม่เขาฟักมันจะออกดีกว่านะครับสำหรับห่านสำหรับเป็ดนะครับ แต่ไก่เนี่ยผมมาเข้าตู้ออกดีนะครับ ดูครับดูครับมันโหดร้ายมากนะครับ ดูครับ เขาห่วงนะครับห่วงลูกนะครับ ตอนนี้ได้ห้าตัวแล้วนะครับห้าตัว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ จะถ่ายคลิปให้ดูว่า ว่าจะมีลูกห่านออกมาเพิ่มอีกไหมนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะอัพคลิปตอนเช้านะครับ ก็ให้กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ก็บางทีอาจจะคลิปอัพอัพตอนเช้ามั่งตอนเที่ยงมั่งตอนตอนเย็นบ้างนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเวลานะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม